สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการโทรทัศน์รักเมืองไทยเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิรักเมืองไทยกับ True Corporation นำเสนอทุกๆวัน แต่เฉพาะวันอังคารก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิรักเมืองไทยโดยตรง มูลนิธิรักเมืองไทยก่อตั้ง แล้วก็เป็นท่านแรกที่เป็นประธานมูลนิธิ คือ พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ปณิธานหนึ่งของท่านที่เป็นที่รู้จักกันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างที่ท่านดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ท่านได้ชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ให้ความสนใจกับชนบทมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา รายการรักเมืองไทยของเรา จึงถือเป็นภาระหน้าที่อันหนึ่งที่จะนำท่านผู้ชมย้อนรำลึกไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวชนบทในแง่มุมต่างๆวันนี้ตามหัวข้อครับเราจะไปกันที่สุพรรณบุรี หัวข้อบอกว่า บทเพลงจากท้องทุ่งซอฟต์พาวเวอร์จากสุพรรณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรสองคำนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร เดี๋ยวกลับมาครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
วิทยากรประจำรายการวันนี้ผมคิดว่า ท่านผู้ชมคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง เป็นเด็กเลี้ยงควาย โตมาในทุ่งสุพรรณ แต่ประสบความสำเร็จ เรียนจบด็อกเตอร์ ท่านได้เล่าให้พวกเราฟังถึงเส้นทางชีวิตของท่านแล้ว วันนี้เราจะชวนท่านสะท้อนภาพเรื่องของเพลงลูกทุ่งกับซอฟต์พาวเวอร์สวัสดีครับท่านดร.สัจภูมิครับ
ครับสวัสดีครับอามันชรแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ถ้าผมจะบอกว่า เพลงลูกทุ่งคือซอฟต์พาวเวอร์ของสุพรรณ นะครับอาจจะไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ที่มีความหมายจะโกอินเตอร์แต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่า คนเมืองหรือคนไทยทั้งประเทศเนี่ยรู้จักสุพรรณบุรีหลายแง่หลายมุมแต่มุมหนึ่งก็คือเพลงลูกทุ่ง มีความเห็นยังไงครับ
ครับ พื้นถิ่นของสุพรรณบ้านผมนะครับก็ เพลงลูกทุ่งเนี่ย ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าในช่วงย้อนไปประมาณสัก20 ปีขึ้นไป23 ปี20หรือ30 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ 90% นะครับของวงการนักร้องลูกทุ่งไทยเนี่ย 90% มาจากสุพรรณหมดเลย ทีนี้ สิ่งที่เป็นปัจจัยหนุนเนื่องให้คนสุพรรณเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมีเหตุและมีปัจจัยหลายประการครับท่าน มีเหตุและมีปัจจัยหลายประการประการแรกเลยก็คือน้ำเสียง
อืม
ของคนสุพรรณเนี่ย เป็นน้ำเสียงที่เหน่อแล้วก็นุ่มมีเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัว
อืม อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟัง สนใจเรื่องเพลงลูกทุ่งจะเห็นว่าช่วงหนึ่งที่ครูไพบูลย์บุตรขันแต่งเพลงนะครับ มักจะมีสำเนียงเนอๆของสุพรรณติดเข้ามาแบบมากมายเลยคืนฝนเดือนหกแล้วก็อะไร เพลงดังๆสมัยก่อนแม้กระทั่งเป็นเพลงของคำรณเองก็เหมือนกันแล้วก็มีเพลงอะไรอีเศร้าคนดีฟังพี่สักคำอะไรประมาณนี้มันคือสำเนียงเนอๆแบบนี้ก็คือติดมาในบทเพลงทีนี้คนสุพรรณเนี่ยเสียงเนออยู่แล้วพอเรามาร้องเพลงเนี่ย
ครับ
คีย์ที่มันเพี้ยนไปจากคนภาคกลางเนี่ย แทนที่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เสียหายกลับเป็นเรื่องของมีเสน่ห์ครับท่าน เป็นเสียงที่มีเสน่ห์
พอจะนึกออกไหมครับว่า
ครับผม
ครูไพบูลย์เนี่ยเท่าที่ผมทราบ ก็ไม่ใช่คนสุพรรณก็เป็นคนภาคกลางคนกรุงเทพแต่แถวเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วท่าน พอฟังเสียงเหน่อจากนักร้องเนี่ย
ครับ
ท่านคงไม่ได้แต่งให้เหน่อตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับครับ
ท่าน มีข้อมูลไหมครับว่าท่านเฮ้ยเหน่ออย่างนี้น่ารักดีไว้แปลกอะไรทำนองเนี้ยหรือ
อ๋อ
พยายามจะไม่ให้เหน่อ
ครับที่ ปัจจัยหนึ่งก็คือว่าครูไพบูลย์เนี่ยครูไพบูลย์ท่านเป็นคนที่ข้างอยู่บ้านอยู่ข้างวัดสำแลอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเลยนะครับ
ครับใช่
เป็นคนปทุมธานีแล้วก็อยู่เป็นชาวบ้านจริงๆเชื้อสายของท่านเนี่ยเชื้อสายของท่านเนี่ยสืบสายมาได้ก็คือว่าเป็นพ่อแม่ของท่านเนี่ยเป็นเชื้อสายมอญนะเป็นคนไทยเชื้อสายมอญทีนี้ การที่มาอยู่ปทุมธานีอยู่ชานเมืองสามโคกสมัยก่อนก็ คนปทุมก็มีเสียงเหน่อเหมือนกันนะครับมีลักษณะเสียงเหน่อเหมือนกันแล้วก็บ้านของท่านเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาการไปมาหาสู่กับคนภาคกลางหรือว่าสมัยก่อนเดินทางเรือนะครับก็ได้ยินเสียงเหน่ออยู่นี่ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือว่าสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นหนังสมัยก่อนนะถ้าพูดถึงว่าถ้ามีเป็นตัวตลกนะครับถ้าเป็นตัวตลกเป็นตัวอะไรเนี่ยจะต้องพูดเสียงเหน่อ
อืม
จะต้องพูดเสียงเหน่อ
ล้อตอกเป็นต้น
เหมือนกับว่าเป็นน้ำเสียงที่แบบ
ก็
ที่นำเอามาพูดกันแล้วมันมีเสน่ห์แล้วก็มีคนสนใจนะครับเป็นน่าจะเป็นประมาณนั้นด้วยนะครับก็ดังนั้นเองเมื่อพอเราแต่งแล้วเนี่ยเราแต่งเพลงมาแล้วเนี่ยพอเราที่มันจะเอื้อนเนี่ย พอเราจะเอื้อนขึ้นมาเนี่ยเอื้อนยังไงให้มันมีเสน่ห์ให้มันน่าสนใจเนี่ย มันก็ อย่างเขาเดือนหก <laughs> แทนที่จะเป็นหกนะครับอย่างเขาเดือนหกรุ่งเพชรแหลมสิงห์ร้องนะครับก็เหน่อแกก็เป็นสำเนียงที่มันเอื้อนไปแล้วรู้สึกมันมีเสน่ห์นะครับก็น่าจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าแล้วก็เลยกลายเป็นว่าสำเนียงลูกทุ่งในยุคหนึ่งยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำรณรุ่งเพชรแหลมสิงห์เนี่ยยุคแรกๆนะครับแม้กระทั่งขวัญจิตศรีประจันเองสุรพลสมบัติเจริญเองในยุคก่อนๆในยุคนั้นๆนะครับก็จะมีเสียงสำเนียงเหน่อเนี่ยติดออกมาเป็นเอกลักษณ์เลยสำเนียงเหน่อแบบสุพรรณนะครับ
ครับนี่น่าคิดนะครับ ขณะที่สังคมไทย กำลังตื่นตัวพยายามหาสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ ผมเชื่อว่านี่เป็นตัวอย่างเลยนะ เสียงเหน่อของสุพรรณที่ขายได้เนี่ย
ครับ
ผมก็เป็นแฟนล้อต๊อกตั้งแต่เด็กๆจำได้แม่นอย่างที่ท่านด็อกเตอร์ว่าเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเสียงจริงของท่านหรือเสียงพากย์เนี่ยต้องพากย์ให้เหน่อเขาไว้จนเป็นเอกลักษณ์ของล้อต๊อกเลยนะฮะซึ่งในผมเป็นคนภาคกลางเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่รู้สึกดูถูกแต่รู้สึกน่ารักนะกับเสียงเหน่อเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
น่าจะเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ถ้าเกิดจากธรรมชาติแท้จริงของ วัฒนธรรมเนี่ย จะเป็นจุดเด่นนะแต่โอเคแล้วครับซอฟต์พาวเวอร์อาจจะมีการดัดแปลงเพื่อให้โกอินเตอร์นั้นก็ประเด็นหนึ่ง
ครับ
แต่จุดหนึ่งที่ผมฟังจากท่านดรเสียงเหน่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นธรรมชาติมาก เมื่อพูดถึง นักร้องจากสุพรรณเมื่อเช้านี้ผมคลิกดู
ครับ
หลายคนผมนึกไม่ออกนึกไม่ถึง นะครับโดยเฉพาะนักร้องรุ่นใหม่ๆว่าเฮ้ย
<laughs>
อย่างแอดคาราบาวนี่พอรู้ แต่มีอีกหลายคนนะที่
ครับ
ผมแปลกใจมากอ๋อนี่สุพรรณ ยิ่งทำให้ความเชื่อเรื่องบทเพลงจากท้องทุ่งเนี่ยมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนนะฮะอาจารย์ดรช่วยทบทวนหน่อยครับเอ่ยชื่อนักร้องสุพรรณทั้งในอดีตและก็ทั้งปัจจุบันเนี่ยครับ
ก็แบ่งเป็น แบ่งไว้คร่าวๆว่า3รุ่นก็แล้วกันนะครับ
ครับ
รุ่นแรกเลยเนี่ยรุ่นแรกเลยคือต้นทานเรียกว่าเป็นราชาเพลงลูกทุ่งเลยแล้วก็เป็นต้นทานที่ทำให้ น้องๆรุ่นน้องๆเนี่ยได้แรงบันดาลใจแล้วก็ตามเข้ามาเป็นนักร้องลูกทุ่งนะครับรุ่นแรกๆเลยที่ดังมากๆเลยก็คือเป็นราชาเพลงลูกทุ่งก็คือสุรพลสมบัติเจริญ
ครับ
พอมีสุรพลสมบัติเจริญแล้วก็มีเมืองมนสมบัติเจริญ ถ้าสองคนนี้ก็นามสกุลเดียวกันแต่คนนามสกุลเดียวกันจริงนะครับแต่ว่าสุรพลเนี่ยให้เอานามสกุลสมบัติเจริญเนี่ยให้กับเมืองมนสมบัติเจริญคนในจังหวัด
อืม
เดียวกันเนี่ยนะครับเพราะว่ารักเมืองมนมากนะครับ
ครับ
ก็ เพลงที่ดังอ่ะของเมืองมนสมบัติเจริญก็กลับเถิดเรียมจ๋านะครับ
อืม
เสียงนี้ที่ดังเรียมเอ๋ยเองฟังจำได้หรือเปล่าเพลงเมืองมนคือเพลงนี้ดังมากๆเลยนะครับอันนี้
นึกออกครับ
ครับนึกออกนะครับแล้วก็อันนี้รุ่น
นึกออก ครับ
สุรพลเมืองมนสมบัติเจริญแล้วก็ยังมามีไวยพจน์เพชรสุพรรณเพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานนี้นะครับ
อืมอ๋อแน่นอน
ไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่เพลงดังๆที่แบบโอ้โหสะพานรังสิตไปยศเชื่อมติดใต้เหนือนั้นยังไม่เท่ากับ21มิถุนา
อืม
เพลงไวยพจน์ลาบวชนะครับเพลงนี้เหมือนว่าเป็นเพลง
อ่า
เรียกว่าอะไรเป็นเพลงชาติของคนที่จะต้องบวช <laughs> ทุกที่ทุกถิ่นทุกที่นะครับ
อืม
21มิถุนาขอลาครั้งก่อนอะไรก็ว่าไปนะครับเพลง
ครับ
นี้ครับก็เป็นเพลงของ ไวยพจน์เพชรสุพรรณอันนี้ก็ตามมาแล้วก็ตามมาด้วยขวัญจิตศรีประจันนะครับรุ่นก่อนๆนี้นะครับรุ่นแรกๆเนี่ย
อืม อืม
ขวัญจิตศรีประจันก็ที่ดังๆมากๆก็กับข้าวเพชรฆาตเรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉันคนเข้าเรื่องลือกันทั้งเหนือใต้ก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นเพลงของขวัญจิตศรีประจันยุคนี้อันนี้ยังเป็นยุคแรกแล้วก็ต่อมาก็คือก็ยุคยังใกล้ๆกันอยู่นะก็มี
ครับ
เพลงมีเสมาศรีสุพรรณครับ เสมาศรีสุพรรณก็
อืม
เพลงที่ดังๆเขาก็คือทั้งที่รู้เธอเลวอย่างไร พอจะคุ้นๆนะครับเสมาศรีสุพรรณเพลงนี้ก็ดังมากเลยอันนี้ก็คนสุพรรณแล้วต่อมาก็ขวัญจิตอศรีประจานว่าไปแล้วก็คืออีกท่านหนึ่งก็คือก้านแก้วสุพรรณก้านแก้วสุพรรณนี่ก็ดังมาไล่ๆกับสุรพลสมบัติเจริญเลยก็คือว่า
อืม ครับ อืมอืมอืม
ก้านแก้วสุพรรณก็ดังเพลงน้ำตาลก้นแก้วแม่
อ่า
น้ำตาลก้นแก้วเขาชิมเจ้าแล้วจึงหยดถึงมือพี่อันนี้นะครับมันเป็นสัญญานะครับเป็นสัญญาเป็นซิมโบลิกเป็นสัญญาหรือ
อืม อืม
ที่แบบ อะไรสุดยอดมากเลยนะครับก็คือเปรียบเทียบกับผู้หญิงกับน้ำตาลที่นะโอ้โหแบบ
ครับ อืมอืม
การแต่งเนี่ยก็คือคนที่แต่งก็คือสุรพลสมบัติเจริญแต่งให้นะครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็สองคนเนี่ยท่านเป็นเพื่อนกันแบบเป็นเพื่อนรักกันมากเลยอ่ะก้านแก้วสุพรรณหลังจากที่สุรพลสมบัติเจริญโดนยิงตายเนี่ยก้านแก้วสุพรรณก็เลิกวงนะครับเลิกวงแล้วหยุดบอกว่าคือเฟลมากเลยหยุดไปเลยพักใหญ่เลยจนกระทั่งมาร้องก็จะแค่รับเชิญร้องไม่ได้ตั้งวงไม่ตั้งอะไรแล้วเพราะว่าเขารักกันมากคู่นี้ครับอันเนี้ย
อืมอืม อืม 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 ครับ
ถ้าเป็นยุคแรกๆก็ยังแล้วก็ยุคกลางๆตามมานี่นะครับโอ้โหยุคกลางนี่คือยุครุ่นน้องสุรพลเนี่ยถ้าเกิดว่าจะสาธยายกันจริงๆ
อืม
<laughs> รายการนี้เราอาจจะไม่พอแต่ว่าผมจะขอจะเล่าที่คนที่เด่นๆแล้วก็ดังๆมากจากสุพรรณนะครับ
รับเชิญครับ
ก็คือสายันสัญญา
อืมอืม
สายันสัญญานี่ก็สายันสัญญาเนี่ยก็
พี่เป้าเนี่ยนะ
ครับผมโอ้โหสายันสัญญานี่ดังเพลงมากมายก่ายกองมากเลยสายันสัญญาเรียกว่าเป็นราชาเพลงลูกทุ่งต่อมาจากสุรพลสมบัติเจริญเลยนะครับเรียกว่า
ครับ ครับ
เหนือใต้ออกตกเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักสายันสัญญาแล้วก็ชลธีธารทองนะครับ
อืมอืม
ที่ว่าเป็นนักแต่งเพลงคู่บารมีของท่านเนี่ยนะครับของสายันสัญญาเนี่ยบอกว่า
อืม
ในช่วงที่สายันสัญญาดังนะครับวงดนตรีใดก็แล้วแต่นะครับ เมื่อวงสายันไปแสดงแล้วเนี่ยในอาณาบริเวณรัศมี50กิโลเมตรเนี่ยไม่ต้องไปตั้งวงแสดงครับ
ไม่มีคนดู
คนไปสายันหมด คนไปสายันหมดเลยเพราะว่าสายันนี่ร้องนี่มีเสน่ห์มากแล้วก็
อืม
คือสายันเนี่ยเกิดมาเพื่อจะเป็นนักร้องจริงๆลีลาการร้องแล้วก็ที่ผมทราบมาจากที่ชลธีแล้วก็ครูเพลงอธิบายให้ฟังตอนที่สายันสัญญาเสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าสายันสัญญาเนี่ยขณะที่นักร้องคนอื่นๆนี่อัดแผ่นเสียงวันหนึ่งเนี่ยอัดได้เป็น10เพลงนะครับ
อืม อืม
แต่สายันบางเพลงเนี่ย3วัน4วันนะครับและสายันยอมจ่ายค่าห้องอัดเองด้วยถ้า
อืม อืม
ตัวเองไม่พอใจจะไม่ให้ออกมาอย่างเด็ดขาดดังนั้นเองก็คือสายันสัญญาเนี่ยก็คือเป็นต้นทานของศิลปิน
อืม ครับ
นักร้องที่แบบละเอียด มากๆในเรื่องของการร้องเพลงลูกทุ่งออกมาให้เข้าถึงอารมณ์เพลงครับ
อืมอืม ครับ อ่า ไล่มาทั้งหมดเนี่ย ยังมีรุ่นปัจจุบันอีกนะ
ยังไม่หมดครับยังเหลืออีกเยอะมากเลยครับ ครับผมเดี๋ยวต่อก็ได้เพราะรู้สึกว่าจะมีสัญญาณว่าจะมีอะไรสักอย่าง
อ่า อีกสัก3 นาทียังพอคุยได้นะฮะผมนึกถึง เป็นความเข้าใจผิดของผมด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อตรวจสอบจาก ข้อมูลแล้ว ก็ไม่ได้ผิดร้ายแรงอะไร คือครูคำรณสัมปุณนานนท์
ครับ
ที่ผมรู้จักตั้งแต่เด็กๆและเป็นเพลงที่มีลักษณะ ตอนหลังเรียกกันว่าเป็นเพลงการเมืองหรือเป็นเพลงเพื่อชีวิตลูกทุ่งเพื่อชีวิต ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนสุพรรณแต่พอมาไล่ดูบอกเป็นคนแถว
กรุงเทพ
ธนบุรี
ครับครับ
แต่ก็มีหมายเหตุนะครับในวิกิพีเดียว่าบางท่านบอกว่าเป็นคนเชื้อสายสุพรรณบุรี นะฮะก็คงไม่ใช่ประเด็นที่จะชวนคุยแต่
ครับ
อิทธิพลของเพลงจากสุพรรณเนี่ยมันทำให้เกิดความเข้าใจอย่างที่ผมเป็นแล้วก็หลายท่านก็อาจจะคิดแบบผมเอาเชิญต่อเลยครับรุ่นกลางหมดได้ยังจะต่อรุ่นเล็ก
ครับ ยังไม่หมดครับรุ่นกลางเนี่ย
ครับเชิญครับ
รุ่นกลางนอกจากสายันสัญญาแล้วเนี่ยนะต่อมาก็คือมีดำแดนสุพรรณโอแม่ตากลมนึกนิยมผมหน่อย
อืม
แล้วก็อะไรอะ ถึงดำพี่ก็ดำสะอาดไม่ได้เซิร์ฟเติมวาดแล้วก็เพลงที่ดำแดนสุพรรณดังมากเลยก็คือใหญ่ก็ตายไม่ใหญ่
อ่ารู้จัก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 เพลงนี้
ตาย อย่างนี้นะครับสัตว์เพื่อนทั้งหลายผมขอร้องเก่งจริงไหนวิ่งล้นลานก่อนไล่ทหารเสียเงินกายกอง
อืม
ถ้าต้องการรู้ว่าทั่วแผ่นดินทองเก่งในซอยในซองยายจะต้องจับใส่ทั้งเตก็คือว่าเป็นเพลงที่ของดำแดนสำเนียงของดำแดนสุพรรณเนี่ยดำแดนสุพรรณนี่เป็นคนอู่ทองคนที่บ้านผมเลยนะครับคนอำเภอเดียวกัน
อืม อืม
ดำแดนสุพรรณเนี่ยเสียงเหน่อเสียงเขาพูดเนี่ยเขาเสียงเหน่อแล้วเขาร้องออกมาสำเนียงของดำแดนสุพรรณก็เหน่อแล้วเพลงดังๆของดำแดนสุพรรณก็เหน่อเหมือนกันแบบนาดีๆต้องใช้เขาปลูกพันธุ์ดี
อ๋อรู้จักรู้จัก
ปลูกไม่ดีต้องทำให้เสียที่นาเนี่ยนะครับอันนี้ก็ รุ่นกลางๆออกมาแล้วและยังมีรุ่นกลางๆที่แบบพีคมากเลย พุ่มพวงดวงจันทร์อีกคนหนึ่ง
อืม อืม
พุ่มพวงดวงจันทร์นี่
ทุกคนรู้จัก
แน่นอนว่าถ้าเกิดเอ่ยมาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่ารุ่นแรกๆที่ไวยพจน์แต่งให้ก็อะไรอะ แก้วรอพี่แล้วก็เพลงสนุกสนานของพุ่มพวงดวงจันทร์และเพลงแบบ
อืม
ช้าๆก็ได้คือ พุ่มพวงเนี่ยเหมาะจริงๆที่จะเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งเพราะว่าแกร้องได้ทั้งสนุกสนาน
ทุกอารมณ์ อืม อืม อืม
ทั้งอ้อยส้อยได้อารมณ์เพลงคือได้หมดเลยนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ที่เป็นความลับของพุ่มพวงดวงจันทร์มากๆก็คือว่าพุ่มพวงอ่านหนังสือไม่ออก
อืมใช่ใช่ใช่
พุ่มพวงอ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าร้องเพลงได้ถึงอารมณ์เพลงมากเลย
ครับ
แล้วเคล็ดตรงนี้มันมาจากที่ผมทราบมาก็คือบอกว่าไอการที่พุ่มพวงอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยทำให้เขาต้องจำเนื้อไม่ต้องห่วงเรื่องเนื้อเลยไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพุ่มพวงไม่ห่วงเรื่องเนื้อเลย
อืม อืม
ดังนั้นเองเมื่อเวลาจะร้องเนี่ยจะพลิ้วยังไงก็ได้แล้วไง
ครับ ครับ
ไม่เหมือนกับนักร้องคนที่มีความรู้ดีแต่ว่าคอยจะต้องจำเพลงไม่ได้ต้องคอยดูโน้ตเอ้ยไม่ใช่ต้องคอยดูที่จดไว้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นเอกลักษณ์ของพุ่มพวงที่สามารถ เรียกว่า present อารมณ์เพลงออกมาได้ด้วยการที่ว่าส่วนหนึ่งที่ช่วยก็คือตัวเองต้องท่องจำให้ได้เพราะอ่านหนังสือไม่ออกอันนี้ประการหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยว
แล้วนอกจากพุ่มพวง
ต้อง
แล้วยังมี
พัก ขอ
ต้องพักนะครับ
อะไรครับต้องพักเลยครับ
เดี๋ยวต่อได้ครับ
เดี๋ยวมาต่อกันพักสักครู่ครับ
ครับผม ครับผม
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าท่านจะเป็นคอเพลงลูกทุ่งหรือไม่ แต่ นักร้องแล้วก็หลายตัวอย่างบทเพลงที่ท่านดร.สัจภูมิเอามาเตือนความจำนั้น ผมคิดว่าแทบทุกคนรู้จัก ยังพูดถึงเพลงนาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีเนี่ย ผมย้อนรำลึกภาพตัวเองได้เลยครับจบเป็นร้อยตรีเมื่อปี 2512
ครับ
เช้าเช้าต้องพาทหารวิ่งตอนเย็นด้วย แล้วทุกคนคงเคยเห็นนะครับว่าเวลาวิ่งเนี่ยเพื่อให้เหนื่อยน้อยก็จะชวนนำเขาร้องเพลง เพลงโปรดที่ทำให้พวกเราทั้งคนนำวิ่งอย่างผมแล้วก็ทั้ง น้องๆพลทหารที่วิ่งด้วยกันเนี่ย เอามาร้องแล้วเข้าจังหวะมากคือนาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี นะฮะนึกออกเลยแต่ผมจำชื่อคนร้องไม่ได้
ครับ
ก็ฟังจากท่านด็อกเตอร์แล้วนอกจากนั้นนะครับ เช้าพาทหารวิ่งเย็นพาทหารวิ่งกลางคืนก็กิจกรรมของนายทหารโสด เพลงประจำวงวงอะไรไม่ต้องบอกนะก็เพลงนี้แหละครับฟังไปแล้วก็เคาะแก้วเคาะจานสังกะสีสนุกสนานมาก นะครับและนี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่าแม้ไม่ใช่คอเพลงลูกทุ่ง แต่หลายคน ฟื้นความหลังแล้วยังจำได้เชิญต่อครับมีใครอีก
ครับก็รุ่นเดียวรุ่นไล่ๆกับสายยันสัญญาพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ยังมีที่ดังๆมากๆที่ไม่อาจจะกล่าวข้ามได้ก็คือสอนเพชรสอนสุพรรณครับ
ครับ
หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณเพลงที่ดังแรกๆเลยก็คือข้าวไม่มีขายข้าวไม่มีขาย
ได้ฮะ
ที่เป็นคนจนพี่ต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรงเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เพลงข้าวไม่มีขาวเนี่ยก็คือคนที่แต่งก็คือคนบ้านเดียวกันคือสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยคนอำเภออู่ทองเหมือนกันบ้านผมแล้วก็โผผินพรสุพรรณคนที่แต่งเพลงเนี่ยก็เป็นคนอู่ทองเหมือนกันคนอำเภออู่ทองเหมือนกันแล้วก็แต่งนาปีนั้นนามันล่มนะครับเขาก็เอาความเป็นจริงของสังคมในยุคนั้นนะเอามาแต่งเป็นเพลงข้าวไม่มีขายเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าสอนเพชรเมื่อให้สอนเพชรสอนสุพรรณร้องเนี่ยปรากฏว่าดังแบบดังมากมากแล้วก็ได้รางวัลเสาอากาศทองคำปี 2518นะ
ครับ อืม อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับแล้วสอนเพชรเนี่ยเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในการร้องมากเลยจะมีเสียงเขย่าลูกคอเอิ๊ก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 นะครับแล้ว
อืม
อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนักร้องลูกทุ่งเสียงแปดหลอดก็คือว่าเสียงเขา ปล่อยสุดเสียงครับเวลาร้องเพลงนี่สอนเพชรเป็นคนที่ปล่อยสุดเสียงเลยไปโดนเขาลอกอีกแล
อืม อื้มอืม
ว เต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับร้อง
อืม
ไม่ออมเสียงนะครับก็เป็นเอกลักษณ์
ก็ยัง
เป็นเอกลักษณ์ของสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
ครับ
แล้วก็ แล้วเพลงดังๆของสอนเพชรสุพรรณนอกจากข้าวไม่มีขายก็มีเพื่อไอหวังตายแน่
อืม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 
ไอหวังตายแน่ตายแน่ไอหวังนะครับอันนี้ก็เพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเอามาร้องมาอะไรกันอยู่แล้วก็เพลงหยิกแกมหยอกเพลงสนุกสนุกก็ของสอนเพชรแล้วก็ถ้าเพลงขี้เมาก็ดื่มเพื่อลืมเธอแบบยินดีน้องที่มีรักใหม่คงสบายใช่ไหมเล่าน้องเดี๋ยวนี้คงมีเงินมีทองสุขสมปองครองรักรื่นรมอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณที่ขับร้องนะครับแล้วก็มีเพลงดังๆอีกมากมายเพราะว่าสอนเพชรเนี่ยอยู่ในวงดนตรีเรียกว่ายืนอยู่หน้าเวทีมาเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณ1617อะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาดังมากๆเลยปี18นะครับจนกระทั่งเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อปี2ปีที่แล้วช่วงโควิดนี้เองนะครับก็40-50 ปีดังนั้นสอนเพชรเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งสุพรรณที่ไม่เคยร้างเวทีแม้แต่ปีเดียวนะครับเขาจะมีเพลงดังๆต่อเนื่อง
ครับ
มาอย่างต่อเนื่องและนอกจากสอนเพชรอีกก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ยั้งยืนยงแล้วก็แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสียชีวิตไปก็คือเสรีรุ่งสว่าง
อืม
เสรีที่รุ่งสว่างเนี่ยดังมา ดังจากเพลงจดหมายจากแม่นะครับแล้วก็
อืม
ต่อมาก็เพลง เทพธิดาผ้าสิ้นน่ะ ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปาโอ้โหเพลงนี้เพราะสดใสสวยงามมากเลยให้จินตนาการมากเลยอันนี้ก็คือเสรีรุ่งสว่างซึ่งเสรีรุ่งสว่างปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็สามารถสร้างสรรค์เพลงได้มาอีกคนแล้วอีกคนหนึ่งซึ่งข้ามไม่ได้อย่างเด็ดขาดในยุคนี้นะครับยังไม่สู่ยุคปลายนะครับไอ้นี่ยุคกลางๆอยู่นะครับก็คือสังทองสีใสนักร้องคนบ้านผมตำบลเดียวกับผมเลยสังทองสีใสที่มา
อืม อืม
ที่เพลงที่เอามาหม่ำยกมกเอามาร้องมาทำไมไม่อายบ้านนาแล้วนวลน้องอะไรนั่นนะเพลงนั้นนะครับกลับมาทำไมนะเพลงนี้เพลงหนึ่งและเพลงรักข้างกำแพงก็บอกว่าบุญนำพาวาสนาน้อมนำที่พบกันในเรือนจำพี่ยังจำน้องได้นะครับอันนั้นรักข้ามกำแพงแล้วก็มีเพลงนิ้งหน่องสมัยก่อนแล้วก็มีเพลงโทนสมัยก่อนด้วยนะสังทองเนี่ยนะครับก็เพลงดังๆเยอะแล้วก็เพลงคิดถึงบ้านเกิดสายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละล่องคิดถึงอู่ทองที่เคยหัวใจไหวหวั่นจากบ้านมาจากมาที่จังหวัดสุพรรณจระเข้สามพันจระเข้สามพันนี่คือบ้านของสังทองสีใสเลยนะครับอันนี้เป็นเพลงคิดถึงบ้านเกิดครับผม
อ่าฮะ ครับ ด็อกเตอร์ครับ เห็นทีจะต้องตัดไว้ที่สังทองสีใส และที่คุยกัน
ครับผม
ต้องมีตอนสองต่อครับสำหรับหัวข้อบทเพลงจากท้องทุ่งซอฟต์พาวเวอร์จากสุพรรณ
ครับ
ชวนท่าน ผู้ชม กลับไปสู่ท้องทุ่งชนบทตาม ปณิธานของมูลนิธิรักเมืองไทย ที่ใส่ใจในการดูแลพี่น้องที่อยู่ห่างไกล วันนี้ขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์และก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ